ติ้งโอเคมาถึงเวลาสอบแล้วให้นักเรียนตั้งใจอ่านหนังสือไม่ใช่แอบเล่นแต่เกมเข้าใจไหมครับค่ะครับดีมากแล้วครูจะไปทำธุระก่อนนะเดี๋ยวครูกลับมาคุณครูขอไปทำธุระก่อนนะเดี๋ยวครูมาบายเฮ้ครูไม่อยู่นะเดี๋ยวปันกระดาษปาใส่หัวเองพูดยิงนับไปเลยปาหัวมันนี่อืมโอ้ยอุ้ยใครปามาวะอย่าให้รู้นะเฮ้ยเหมือนงูเลยไม่รู้ใครปาปาบีให้มันยุ่งกันเองอีกหน่อยดีกว่าเอาไปโอ้ยใครอีกวะปามันลูกที่สองแล้วนะนี่เอาไปเลยโอ้ยโอ้ยใครปากระดาษใส่ลาวะเอ้ยไอออนิวแน่เลยปาไปซะยะโอ้ยฟอร์จูนเจอใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ไม่ต้องเจอยุกลูกใหญ่ได้เลยเต็มที่เลยเงอเอาไปกินเงอเฮ้ยอะไรนักเรียนคุณสวยแล้วน้องขู่คู่คว้า
Hi.